เช็คง่ายๆ รู้เลย ลูกเข้าข่าย RSV ไหม เช็คการหายใจ หน้าอกบุ๋ม จมูกบาน หายใจหอบที ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเท่ากับสงสัย RSV เช็คปอด มีเสียงวีด คลืดคลาด ไอที โดยเฉพาะกลางคืน เพิ่มโอกาสเป็น RSV เช็คพฤติกรรม ซึม กินดื่มน้อย ปัสสาวะลด ไข้สูง รวมๆกันแล้วไม่ปกติ ถ้ามีทั้ง 3 อาการนี้ แปลว่าลูกคุณเข้าข่ายแล้ว รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยก่อนลูกน้อยจะเป็นหนัก อย่ารอให้ลูกป่วยแล้วค่อยแก้ ป้องกันลูกน้อยจากโรค RSV ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ food grade เซเกอร์ ฉีดได้ทั้งร่างกาย ภาชนะและยางกัด ปกป้องลูกน้อยจากเชื้อโรคโดยไม่เป็นอันตราย อย่าลืมฆ่าเชื้อสิ่งของรอบตัวลูกให้สะอาดและปลอดเชื้ออยู่เสมอ ด้วยเครื่องอบ UVC XXL ของเซเกอร์ ที่ฆ่าเชื้อได้ลึกระดับเซลล์ ลดกลิ่นติดจาน และขวดนมได้อย่างดี จะฆ่าเชื้ออะไรก็ได้หมด ของดีฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างแบบนี้ ยังไงก็ต้องมี กดสั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลย